ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการเกิดกูเผาเล่นเกมกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกมเนี่ย MMORPG มาใหม่ครับ อย่าง Order Daybreak นะครับ เป็นเกมเนี่ย MMORPG มาใหม่กันนะครับ ไปดูอาชีพกันเลยครับไป เกมนี้ก็มีทั้งหมดห้าสี่อาชีพครับไม่ใช่ห้าครับ พูดผิดนะครับสี่อาชีพครับไม่ นี่นักดาบธรรมดา เป็นผู้หญิงเพศหญิง นี่ก็ดาบใหญ่เป็นเพศชายครับนี่หล่อเท่ อันนี้ก็นักแม่นปืนครับนี่มือปืนมือปืน แล้วก็มีนักเวทครับแค่นี้แหละ โอ้โห อลังการงานสร้างครับ แต่เข้าในเกมกันดีกว่าไป นี่เราก็อยู่กับในเกมแล้วก็ขี่จักรยานคู่ใจ มาสิมาสิ monster อะไรก็มาเถอะเวน ทำไมอ่ะโอ้ยเราตีทหารเนี่ยนะนี่อุ้ยเราเก่งอยู่แล้วเว้ย กดตรงนี้เพื่อทำ quest นะครับเป็นเกมเกมแนว quest ธรรมดาครับ เกมนี้จริงๆมันสามารถปรับมุมมองเป็น สองจุดห้า ได้ครับ อันนี้น่าจะเป็นมุมมองสาม ขยายมุมมองนะครับ เริ่มครับ นี่คือบอสใน quest ครับ แม่งจะฆ่ากูแล้ว โอ้โหเราเราล่อมาได้ครับ เราก็จัดการแม่งเลย ได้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 ขอปรับมุมกล้องนิดนึงนะครับ มาสิมีปัญหาหรอฮะ ฮะ นี่ก็คือคู่หูสกิลนะครับมานี่ สายุเก่งเหรอโอ้ยุเก่งแข่งเหรอวะฮะ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ฮะ เราสู้ตายอยู่แล้วเว้ยเราสู้ตายอุ้ยแต่มันเริ่มไม่ล้นเลย เราต้องทำอะไรเกาะก่อนนะ ใช่แน่ๆเลย มา ตอนนี้เราอยู่ในร่างใหญ่ ปัง ปัง ทุบ คงจักรปั๊บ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  ตึ๊บ ใส่โล่เนาะนี่ไง skin นี้คือร่างใหญ่ เข้าใจละ นี่เราก็สู้เสร็จแล้ว level up เป็นสามหก วิทอลิง จบบริบูรณ์ ไปกันต่อ ไปน่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง นั่นไง ขี่จักรยานไปกันต่อไปฝั่งนู้น จ้ะ โหจักรยานคู่ใจของเรา ดีจริงๆชึบ ชึบ นี่ มาสู้กับ monster นี้ หมดสิบตัว เรียบร้อย เราไปดูในระบบ ประดับในเกมอันนี้ก็คือระบบพีเตอร์ครับ โอ้โหครับนี่ปลดล็อก ปลดล็อก ปลดล็อกถ้าเราได้มาแล้วเราก็สามารถปลดล็อกที่ตรงนี้ได้ครับ นี่ นี่คือระบบกาชา เกลือ นี่คือระบบอัปเกรดอาวุธนะครับมีแนวทั่วไปแนวนี้ครับ skin นะครับอัปเกรด skin โอ้ได้แล้วหรือ ผ่านแล้วนะตอนนี้เรามีเป็นจักรยาน อันนี้แหละวะ ไม่เข้าใจเรายังไม่ไปถึง นี่คือระบบแฟชั่นแฟชั่นในเกมนี้ครับ เรายังไม่ เรายังไม่มีครับ แล้วเราก็ทำ quest กันต่ออีกครับเอาอีกสัก quest นะครับอี ไปไหนวะ ว้าไปที่เมืองครับ ขี่จักรยานว่อนไปว่อนมา เข้าสู่เขต เมือง
Not as scheming as you claim. All I did was find the optimal solution to a shifting situation.
เข้าสู่พื้นที่แปดชั้นที่แปดครับ
Was raised by Master William. I can't bear losing him.
skip skip เราก็มาอยู่ในระบบ dungeon ในเกมนะครับ อันนี้คือ dungeon เกตโทส เป็น dungeon เล่นแบบ ธรรมดาแหละ อันนี้ก็ เป็น dungeon เล่นจานดานะครับเราก็ลองไปเล่นกันเลยครับไปนี้เราก็มาครับ มาสิมาสิ ไม่หรอทำไมหรอไม่หาหรอไอ้พวกนี้ฮะ พวกเก่งหรอผมเก่งกว่าว่ะ ฮะ นี่อติ มาสิข้าคือร่างยักษ์ ข้าจะทำลายทุกอย่างที่ฝังหน้า อ้าวร่างยักษ์ไปแล้ว เจออ้าว ถัดไป แล้วสุดท้ายเราก็เจอบอสครับ
There's something off with Renka's attributes.
เอาแล้วครับ มาทำอะไรอ่ะจ๊าส เอามาฆ่ามึงไง กงจักรสังหาร
Rinka? I'm not.
อย่า
Who am I?
อย่า แปลงร่าง
Are you?
อย่า มาสิ อ้าว โอ้โหย อวตารเลย มา ทำไมอ่ะทำไมอ่ะมาหาอ่ะมา อันนี้คือ ตัวเกมเวอร์ชัน สองจุดห้า ดีครับ มันน่าจะปรับให้อย่างเงี้ยให้ดูสบายแล้วนี่ นี่ นี่ โอ้โห โอ้ยเรียบร้อย ต่อครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูดัดเจ๊ต่อไปครับ ตอนนี้ยังมีอยู่สองนี้ก็คือโหมด พี วี พี ครับ มีการโทษทุกเกมครับนี่ เอา พี พี นี่ว่ะเว้ย ไป มา พี พี ครับ
We haven't been here.
เอาละครับ นี่ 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 แม่งเลือดแม่งไม่ล้นเล ยเว
I didn't say you could leave now.
นนี่ เอาสิ เป็นหาอะไรหรือเปล่าวะ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ฮะ แปลงร่าง โอ้โหย ตอนสะบ้างมาเลือดมืออะ มา แปลงร่าง
Please hang in there.
อย่า ปัง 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 โอ้ย
We're back to square one.
ดูอะไรป่านนั้น โก วงล้อวายุ จ้ะ แปลงร่าง มา มา อันนี้จะไม่รับ มาครับ โอ้โหย แม่งตายนานเกิน เออ เออ แม่ง เกมนี้กราฟิกโคตรสวย เราไม่มีอะไรโซลนอกจากกราฟิกที่อลังการงานสร้างครับ กราฟิกสวยเกิน สวยเกินไป เรามาดูดันเจี้ยนอันสุดท้ายครับอย่าง อันนี้อีเวนต์ อันนี้เนี่ยดันเชี่ยงธรรมดา เราสามารถ ไปเล่นคู่เป็นทีมนะครับ ไป จับคู่เสร็จสิ้น Enter
Tides of red have come.
โอเคครับจ๊ะ
The
เราสาเราต้องจัดการบอสทั้งหมดสามตน
The Institute is doing research. We're back to square one.
ไป อันแรก ขี่จักรยานไปเลย
The concentration.
ขี่แรกครับ มา มา มาทำไมอ่ะ มีมหาเราศาสตร์นะ อะ อ้าว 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 มาสิ มาสิ มา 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 เอาบอส บอส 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 อีตายซะงั้น
I'm lost.
แล้วเราก็มาขี่ตัวนี้ครับ นี่ หุ่นยนต์ หุ่นยนต์ ขี่ไปแล้ว นี่ ไม่รู้จะขี่ไปไหนเหมือนกันแหละ แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ นี่ นี่
Incredible as always.
นี่ ทำไมอะไปหาหรอ ไปหาหรอ ดู ดู ใครยิงวะ เราไม่น่าใช่เว้ย เอานี่ไงปุ่มยิง ยะ แน่ๆเลย
I'm lost. These deviants must.
เอาตายซะงั้น ไปต่อ ไปต่อ นี่ครับ โอ้โห กงจักรครับ นี่ ยิงครับ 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 โอ้โห อย่างสวยงาม เออ ลืม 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 สู้บอส ลืมสู้บอส แม่ง จะไปแล้วเรา โอเค เสร็จสิ้นไปแล้วหนึ่งภารกิจ นะ เสร็จแล้วล่ะ โอเค เอ็ม วี พี อยู่ได้ยังไงเหมือนกันวะ ถ้าเราอยากตั้งมุมมองไปอย่างนี้เราก็มา ปุ่มตั้งค่าครับ อันนี้คือปรับมุมมองสูงต่ำนะครับ ถ้าเราอยากได้มุมมองแบบสูงๆเราก็ปรับสูง ถ้าเราแบบใกล้ๆหน่อยเราก็ปรับกลางๆต่ำ นี่คือระบบล็อกมุมมองนะครับ มันไม่สามารถหารายได้ครับนี่ แล้วถ้าเรากดฟรีตรงนี้ครับ เราสามารถหาได้แล้วนี่ แต่มันอาจจะแปลกๆหน่อยนะ <laughs> นั่นสิ ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็ลิงก์ใต้คลิปเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นใจในการทำคลิปต่อไปครับผมครับ บ๊ายบายจ้า โชคดีครับ ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ไปละ